สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบสิมา พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับมือใหม่นะครับ ว่าก่อนสิเริ่มเลี้ยงงัวนะครับ พี่น้องต้อง เตรียมตัวมาอย่างแน่นะครับ ต้องเลี้ยงแบบสิเลี้ยงแบบใดสิเตรียมตัวแบบใดนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ พี่น้องสิ่งที่ควรรู้ไว้ก่อนนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับ พี่น้องเราต้องรู้ว่าเราสิเลี้ยงงัวแบบใดนะครับเลี้ยงงัวเพราะหยังนะครับ เลี้ยงงัวแบบใดก็คือสิเลี้ยงขายต้นน้ำนะครับ พี่น้องเพาะลูกขายนะครับ หรือสิเลี้ยงงัวกลางน้ำนะครับ ก็คือ ไปหาซื้องัว ลูกงัวที่หย่านมมาช่ำไว้นะครับ พี่น้องได้2 ขวบแล้วก็ขายนะครับ หรือสิเลี้ยงงัวขุนนะครับ พี่น้องก็คืองัวปลายน้ำนะครับ ก็ สามสิ่งนี้ต้อง <coughs> รู้ก่อนนะครับ ว่าเฮาสิเลี้ยงแบบใดนะครับ พี่น้อง เลี้ยงเพราะหยังนะครับ เพราะหยังคำว่าเพราะหยังนี่ก็คือหนึ่ง เฮาต้องการหยังจากงัวนะครับพี่น้องหรือ ต้องการพัฒนาสายพันธุ์ก็ต้องเป็น เลี้ยงแบบต้นน้ำนะพี่น้องแบบเพาะลูกนะครับ หรือเลี้ยงแบบกลางนะครับ เพื่อกำไรนะครับพี่น้อง แบบต้นน้ำก็สิดีแอนะครับ พี่น้องเพาะลูกขายก็คือหนึ่งเฮากำหนดราคาได้สองเฮาบ่จำเป็นต้องซื้ออาหารให้กินนะครับ ให้กินแต่หญ้าแต่ฟางก็โอเคนะพี่น้องต้นทุนบ่หลายนะครับเฮา สามารถกำหนดราคาเองได้นะครับ เวลาขายนะครับ วัว กลางน้ำนะครับ พี่น้องวัวเพาะชำหรือซื้อวัวยานมมาไว้เลี้ยงไว้รออายุจนฮอดรอพร้อมขุนนะครับ พี่น้องประมาณ ปีกว่าๆหรือ2 ปีนะครับ อันนี้ตอนไปซื้อเฮาก็กำหนดราคาบ่ได้นะครับ พี่น้องตอนขายเฮากำหนดราคาก็ ถือว่าได้อยู่นะพี่น้องการกินการอยู่ก็ เลี้ยงแบบธรรมชาติได้นะพี่น้องบ่จำเป็นต้องเลี้ยงหัวอาหารนะครับ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ อัดหลายนะพี่น้องเลี้ยงเพื่อรออายุซื่อนะครับ พี่น้อง ส่วน งัวขุนนะครับ พี่น้องงัวขุนนะครับ การซื้อเฮาก็กำหนดราคาเองบ่ได้นะครับเฮาต้องไปซื้อต่อจากคนที่เลี้ยงกลางน้ำนะครับ แล้วก็ อาหารนะพี่น้องเฮาต้องให้กินนะครับ ต้องอัดหัวอาหารนะครับคันบ่ซั้นขุนบ่ได้น้ำหนักนะครับบ่ได้เนื้อบ่ได้ตามที่ตลาดต้องการนะครับ หัวอาหารต้องซื้อนะครับ พี่น้องยาต้องใช้นะครับ ก็คือ แล้วก็การขายนะพี่น้องการขายก็ แล้วแต่เพิ่นซื้อนะครับ พี่น้องเฮากำหนดราคาบ่ได้สังเกตได้ว่าเฮากำหนดราคาเองบ่ได้จักอย่างนะครับ ตั้งแต่ตอนซื้อหัวอาหารยา หัวอาหารกับยานี่เฮาก็กำหนดราคาบ่ได้นะครับ พี่น้องเฮาต้องซื้อกินนะครับ แล้วก็การขายนะพี่น้องก็ คือว่านะพี่น้อง บ่ขายก็บ่ได้นะครับมันบ่เน่าบ่เสียก็จริงนะพี่น้องแต่มันกินต้นทุนไปเรื่อยนะครับ มันจะเฮ็ดให้เฮาขาดทุนนะครับ 2นะครับพี่น้องพอรู้ว่าสิเลี้ยงแบบใดเลี้ยงเพราะหยังนะครับแล้วก็มาเลี้ยงแบบ เฮาสิมา ทำความเข้าใจนะครับหรือศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อนะครับ ตำหนิงัวนะพี่น้องราคางัวเกรดงัวนะครับเราต้องแยกให้ออกนะครับ เกรดไอ้ตำหนิงัวกับขาทกขาถอนนะครับพี่น้อง มดลูกไหลอันนี้ก็เคยเย็บมาบ่นะพี่น้องหรือบ่เคยไหลนะครับหรือสิมาไหลอยู่น้ำเฮาอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ หมันนะครับพี่น้องจ่ายลูกงามบ่งามนะครับน้ำนมดีบ่นะครับลักษณะสวยงาม นะครับหน้าตาเขานะครับพี่น้อง แข้งขานะครับหลังตรงบ่นะครับเล็บดีบ่นะครับคอเล็บดีบ่หางดีบ่นะครับพี่น้องหางยาวหางลามกกหางใหญ่ บ่นะครับขาหลังยืนตรงคอขาดีบ่นะครับ ก็เป็น ที่เราต้องเบิ่งรายละเอียดอันนี้ก็ลึกเข้ามาในเรื่องของสวยงามนะครับ กะพ่อนี้แล้วนะครับพี่น้องก็ไปการแยกเกรดงัวนะครับเกรดงัวก็มีหลายเกรดนะครับพี่น้อง มีงัวไทยกีไทยกระโดนก็คล้ายๆกันนะครับพี่น้องอันนี้นะครับแล้วแต่พื้นที่การเรียกนะครับแล้วก็ เกรดงัวนะครับงัวไทยใหญ่ไทยกลางไทย น้อยนะครับงัวลูกผสมลูกกระทบลูกผสมบามันเลือดจากเปอร์เซ็นต์จากเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ต้องเบิ่งให้ออกนะครับแล้วก็แยกราคานะครับเกรดราคาสิบ่คือกันนะครับแต่ว่าคันซื้อเรื่องสวยงามนะครับ ก็เกรดก็สิอยู่ตามความชอบของคนนะครับคนซื้อกับคนขายนะพี่น้องราคาก็สิอีกอันนึงนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงนะพี่น้องเลี้ยงแบบเนื้อดีกว่านะครับมันดีกว่าคนละแบบนะครับแต่ผมสำหรับมือใหม่ผมว่าโอกาสขาดทุนมันน้อยนะครับแล้วเราก็คอยพัฒนาไปเรื่อยนะครับพี่น้องก็ดีทั้งสองแบบแล้วแต่ความพร้อมนะครับ ต่อไป3นะครับพี่น้องกับไปเบิ่งเรื่องคอกนะครับ เรื่องคอกกับอาหารนะครับคอกหนึ่งเฮากับเบิ่งพื้นที่เฮาว่าพื้นที่เฮาหลายหรือน้อยเฮาสิปรับเลี้ยงแบบใดนะพี่น้อง เลี้ยงแบบ กึ่งปล่อยกึ่งยืนโล่งแล้วก็มีแปลงหญ้านะครับก็ดีนะพี่น้องเฮากับไปเบิ่ง คอกนะครับ คอกก็ต้องเบิ่ง แบบนะพี่น้องเฮาสิเฮ็ดคอกแบบใดนะครับต้อง ไปศึกษานะครับใครสิเหมาะกับของเฮานะครับ แล้วก็ แสงแดดนะพี่น้องแสงแดดแล้วก็อากาศถ่ายเทสำคัญนะครับเช้าให้แดดเข้าถึงนะครับบ่ายเขาให้แดดเข้าฮอดนะครับคอกที่ บ่อับบ่ชื้นบ่แฉะนะครับพี่น้องสิแห้งนะครับบ่มีเชื้อรานะครับก็ปราศจากโรคได้ดีนะครับเป็นการป้องกันโรคที่ดีนะครับ แล้วก็เบิ่งทิศทางการน้ำไหลนะครับฝนเฮ็ดหลังคานะครับไหลลงทางใดนะครับอย่าให้ไหลเข้าคอกนะครับ <coughs> อากาศก็ให้ถ่ายเทนะครับโล่งสะดวกนะครับคอกบ่อับบ่มักบ่หมมบ่เหม็นนะครับพี่น้อง อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับงัวก็บ่อบบ่เอาบ่ฮ้อนนะครับพี่น้อง คอกนะครับคันมีทุนก็เฮ็ด ดีๆไปเลยนะพี่น้องคันบ่มีทุนก็ อย่าไปเน้นคอกนะพี่น้องเอาเงินไปซื้องัวดีกว่านะครับเฮ็ดคอกแต่พออยู่นะพอ มีห่มจักหน่อยนะพี่น้องมันก็ตากแดดตากฝนก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องมันก็สิอยู่ในห่มออกแดดเองนะครับพี่น้องบ่ต้องไป คิดหลายนะครับ เพราะว่าคอกนี่บ่สามารถเฮ็ดเงินให้เฮาได้นะครับมีแต่งัวที่สิผลิตลูกขายเฮ็ดเงินเฮ็ดกำไรให้เฮาได้ เฮาไปเน้นจุดนั้นก่อนนะครับแล้วพอได้กำไรแล้วนะครับก็เอามาเฮ็ดคอกนะครับพัฒนาคอก ให้ดีขึ้นนะครับพี่น้องค่อยๆต่อเติมนะครับ ต่อไปเรื่องหญ้านะพี่น้องหญ้า เฮาก็เบิ่งพื้นที่เฮาว่า เฮาสิปลูกพันธุ์ใดพื้นที่หน่อยพื้นที่หลายนะครับ คันพื้นที่บ่หลายแต่อยากได้หญ้าปริมาณหลายๆนะครับกะแพงโกลาเอ้ย บ่แม่นนะครับกะเนเปียปากช่องนะครับหญ้าจักรพรรดินะครับ หญ้านี่สองอย่างนี่สิ ปลูกในพื้นที่ที่หน่อยแต่ได้ปริมาณที่หลายนะครับพี่น้องแต่ขั้นตอนก็สิหลายขึ้นมาอีกเฮาต้อง ตัดแล้วมาสับให้กินนะครับพี่น้องก็สิมีขั้นตอนสับได้มาให้กินได้นะครับพี่น้องแต่ ได้หลายนะพี่น้องได้หญ้าหลายก็แพงโกลาหญ้าขนหญ้าลูซี่นะครับ แต่ขั้นตอนก็สิเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแต่ข้อดีก็คือได้หลายนะพี่น้องแล้วก็สามารถเก็บได้ เก็บหมักไว้นะครับสับหมักไว้ กินยามที่บ่มีได้นะครับพี่น้องคันเหลือกินนะครับนี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันสิเฮ็ด แบบ พื้นที่บ่หลายนะครับพี่น้องหรือมี อยากปลูกแพงโกลาก็ได้นะครับพี่น้องแต่ปริมาณสิหน่อยก็เนเปียกับจักรพรรดินะครับแต่ว่า ข้อดีก็คือตัดแล้วให้กินได้เลยนะครับพี่น้อง น้ำกับปุ๋ยสำคัญนะครับ คันน้ำบ่ดีปุ๋ยบ่ดีก็ บ่ค่อยอยากยาวนะครับ แพงโกลานะครับ ต้องมีแหล่งน้ำพร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ปุ๋ยนะครับก็อายุตัดก็สิอยู่ประมาณ คันหดน้ำทุก3มื้อก็สิประมาณ25มื้อ30มื้อก็ยาวแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าคัน บ่น้ำบ่ดีปุ๋ยบ่ดีก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง ก็ต้องเบิ่งตามหน้างานนะครับ กระปลูกไว้ดีนะครับพี่น้อง แปลงปล่อยนะครับแปลงปล่อยก็สิเป็นแพงโกลาก็ดีหญ้าลูซี่ก็ดีนะครับพี่น้อง หญ้าขนก็ดีนะครับพี่น้องหญ้าขนก็ใหญ่เร็วงามเร็วนะครับได้ปริมาณหลายนะครับ ก็ คันพี่น้อง ฮู้ว่าสิเลี้ยงไปเพราะหยังนะครับ พี่น้อง เลี้ยงแบบใดนะครับ เฮาสิมีเป้าหมายนะครับ แล้วก็การ เบิ่งงัวนะพี่น้องให้เป็นนะครับเฮาสิบ่ถูกตั๋วถูกต้มเรื่อง ซื้อเกินราคาซื้อแพงโพดนะครับ พี่น้อง แล้วก็เบิ่งตำหนินะครับคันเฮาเบิ่งเป็นเฮาก็สิบ่ถูกตั๋วนะครับ เพราะว่ามือใหม่ถูกตั๋วแน่นอนนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ 90%นะครับทุกรายนะครับ พี่น้องผมก็ถูกนะครับบ่มีผู้ใดจริงจังนะครับอย่าไว้ใจผู้ใดนะครับ ต้อง ซื้อแล้วต้องตัดสินใจเองดีที่สุดนะครับ พี่น้องคันให้เพิ่นผู้อื่นเบิ่งให้ก็ ต้องเป็นผู้ที่ไว้ใจอีหลีนะครับ แล้วก็ ลึงกันอีหลีนะครับ พี่น้องแบบ เว้ากันแบบ จริงใจนะครับ ใคร มันก็มีหลายรูปแบบนะพี่น้องกลไกการตลาดการโกงการตั๋วการต้มกันนะครับ การรับประกันบ่ต้องไปนี่นะครับ พี่น้อง เฮาเบิ่งเอานะครับ พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างเขาก็บ่ฮู้คือกันนะครับ พี่น้องเขาก็มาตั๋วขายเขามีปัญหามาเขาก็ว่าเพิ่นว่ามาซื้อมาคือกันนะครับ นี่นะครับ พี่น้องก็บ่มีการรับผิดชอบเกิดขึ้นนะครับ กะคันพี่น้องรู้ สิ่งที่บ่าวม็อบเว้ามานะครับพี่น้องก็สิ เริ่มต้นได้ แบบพร้อมนะครับ พี่น้องแล้วก็ โอกาสที่ผิดหวังก็น้อยนะครับ พี่น้องน้อยนะครับคันเฮา ฮู้ ก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง แล้วก็ศึกษาเรื่องยานะครับ พี่น้องยารักษาโรคต้องยาอย่างเดียวนะครับ การฉีดยาบ่ยากนะครับ พี่น้องแค่กล้าฉีดซื่อๆมันฉีดบ่ยากนะครับ ฮู้ตำแหน่งการฉีดแล้วก็ปริมาณยาแล้วก็ การใช้ยานะครับ พี่น้องก็สิมีบอกอยู่ในขวดในฉลากในกล่องที่เขาใส่มานะครับเขาก็อ่านเบิ่งนะครับ พี่น้อง แล้วก็โทรปรึกษาหมอนะครับนั่นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ พี่น้องคันสิรอแต่หมอก็บ่ได้นะครับ พี่น้องหมอก็งานหลายบางทีเฮามันจำเป็นต้องฉีดเดี๋ยวนี้นะครับ พี่น้องคันรอก็อาการหนักนะครับ หรืออาจสิบ่รอดนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องจากความห่วงใยของบ่าวม็อบนะครับ ที่อยากให้ มือใหม่ได้รู้ได้ศึกษานะครับ ได้เริ่มต้นที่ดีนะพี่น้องได้มีความรู้สึกดีๆ ในการเริ่มเลี้ยงในการเลี้ยงนะครับบ่แม่นเริ่มเลี้ยงมาแล้วก็ผิดหวังนะครับถูกตั๋วถูกต้มอันนั้นมันก็สิ บ่อยากเลี้ยงแล้วก็เซาเลี้ยงนะครับ บางคนเริ่มบ่เป็นเริ่มบ่ถูกบ่รู้จักหยังนะครับบ่รู้สิเตรียมตัวใส่ก็ขาดทุนนะครับ พี่น้อง ขาดทุนแล้วก็ บ่อยากเลี้ยงนะครับก็ว่าเลี้ยงงัวขาดทุนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้ง่ายนะครับ พี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ง่ายนะครับ พี่น้อง ผู้ใดว่าง่ายเห็นเขาโพสต์สวยงามนี่อย่าไปเชื่อนะครับ พี่น้อง ขนาดเกี่ยวหญ้านี่ก็อู้เมื่อยยากนะครับ ลองศึกษาเบิ่งดีๆนะครับ พี่น้องผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้ใดมี คำถามนะครับ หรืออยากสอบถามก็เมนมาถามกันได้นะพี่น้อง หรืออยากโทรสอบถามก็โทรมานะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิขึ้นเบอร์ให้นะครับ ผม ก็คลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ